ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับข้ามฝั่งมาทางเอกชนบ้างครับ ท่านมาจากบริษัทผู้ให้บริการระบบคลาวด์ที่ครอบคลุมและถูกใช้มากที่สุดในโลกนะครับ พร้อมทั้งยังมีบริการด้าน Data Solution and Data Analytics Tool เพื่อสนับสนุนการทำงานได้อย่างหลากหลาย นั่นคือบริษัท Amazon Web Services ประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่ในวันนี้นะครับท่านจะมานำเสนอในหัวข้อ A W S for Data and A I ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พบกับดรชมชนาตรีวัย Head of A I and Machine Learning ASEAN ของ A W S ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ภูมิใจมากนะครับที่ได้มาเมืองไทย แต่ว่าบอกตามตรงว่าผม ทำงาน เอ ดับเบิลยู เอส อยู่ แล้วก็ดูแลประเทศญี่ปุ่น ดูแล ทาง ติดต่อกับทางอเมริกาอยู่เยอะมาก เพราะนั้นไม่ค่อยได้หลังจากที่จบมัธยมที่เมืองไทยแล้วก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้มาคุยเรื่องของ เอ ไอ ในประเทศไทย แล้วก็พูดเป็นภาษาไทย ถ้าภาษาไทยผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ค่อยมาถามคำถามตอบกันทีหลังอีกทีไม่มีปัญหา คงจะต้องเปลี่ยน เอ ไอ ในสมองนิดนึง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนภาษาจากภาษาที่เคยใช้เป็นประจำแล้วก็มาคุยกันเรื่องภาษาไทย นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมาคุยกันเรื่องสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องที่ติดต่อมาจากเรื่องที่ดรชัยได้พูดถึงคือ เอ ดับเบิลยู เอส สำหรับ Data เป็นเรื่องยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คุยกันอีกนิดนึง มีเรื่องของ ChatGPT ใช่ไหมครับที่เราก็ได้คุยกันเพราะว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเรามาดูกันที่ว่า เอ ไอ ที่เราเห็นอยู่จาก เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยนะครับในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องแรกนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับ Data เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่ drive สังคมได้อย่างมาก รวมขึ้นมาตั้งแต่เรื่องของ culture นะครับ เพราะว่า Data เนี่ยถ้ามันนอนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นการที่มี Data เรารวบรวม Data เข้ามาได้แล้ว ความจำเป็นที่จะต้องมี culture เพื่อ innovation นะครับ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ใหม่ๆ สิ่งที่สร้าง value ให้กับสังคมขึ้นมา ตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก เอ ดับเบิลยู เอส เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ Builder นะครับ เราแนะนำให้ทุกคนได้มีความเข้าใจแล้วก็สนใจในเรื่องที่การที่จะใช้ Data แล้วก็สร้างประโยชน์ขึ้นมาในสังคมได้พัฒนาขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ people แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ process ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเวลาที่เราใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงสังคมขึ้นไปเนี่ย ทุกคนจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงกับ process ที่เปลี่ยนแปลง แล้วยอมรับนะครับว่า process เนี่ยมันต้องเปลี่ยนเพื่อเพื่อที่จะให้ เร็วขึ้น เพื่อที่จะให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากขึ้น แล้วสิ่งสุดท้าย เราเป็นแพลตฟอร์มนะครับ AWS เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเหลือเราเป็นแค่ enabler เรา provide เทคโนโลยี เพื่อให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาในการสร้าง culture ในการ educate people แล้วก็เปลี่ยนแปลง process แต่เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย AWS จะเป็นคน เสนอให้เพื่อที่จะ ได้ ใช้ Data ในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ AWS คิดว่า เรื่อง Data เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนที่สำคัญ ซึ่งทุกคนตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ หลังจากที่เราบอกว่าเออทุกคนเข้าใจว่า Data เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า เวลาที่เอา Data ที่ใหญ่มากๆเข้ามาใช้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่หลายเรื่อง นะครับ ซึ่งดรชัยก็ได้พูดถึงไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งถึงเรื่องของ เรื่อง security ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็น job zero ของ AWS นะครับ ทุก อุปกรณ์ทุก tools ที่เรา provide ที่เราสร้างให้ขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในองค์กรได้เนี่ย security จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะครับ คือไม่จำเป็นต้องพูดเลยว่าถ้า security ไม่พร้อม ก็ไม่มีไม่มี service ไม่มีบริการนะครับ และหลังจากนั้นสำหรับทางภาค รวมทั้งทางภาครัฐบาลแล้วก็เอกชนนะครับ เราก็ต้องคุยกันถึงเรื่อง scale นะครับ ถ้าเรามีคนหลายคน คนหลายองค์กรสามารถต้องการที่จะใช้ Data มากขึ้น เราจะทำยังไงนะครับ การลดราคานะครับ คือให้ราคาเนี่ย ได้ถูกสามารถให้ทุกคนได้ใช้เป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นด้วย แล้วเราก็จะพยายามที่จะ สัญญากับลูกค้าทุกคนนะครับว่าเรื่องราคาเรื่อง security แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย AWS จะเป็นผู้ที่ บริการให้นะครับ แล้ว มาพูดถึง key เรื่องสำคัญนะครับอีก สาม อย่างที่ทาง AWS ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเวลาที่เราสร้างหรือว่า บริการ tools หรือว่าอุปกรณ์ทางเรื่องเทคโนโลยีขึ้นไปนะครับ ทางแพลตฟอร์มเนี่ยควรจะต้องเป็นสิ่งที่ใช้การได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อเชื่อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผลสุดท้ายเนี่ยจะต้องแสดง ความ end to end นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องต่อเนื่องแล้วก็สามารถเห็นได้ตลอดตั้งแต่เริ่มจนจบ แล้วก็เข้าใจเพื่อที่จะควบคุม security ของ governance ของเรื่องของ data นะครับว่าใครที่จะ access data ได้ แล้วใครที่จะสามารถ ใช้ data ได้เนี่ยจะต้อง ได้รับการรับรองจากองค์กรด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Data เนี่ยผมอาจจะไม่พูดถึงตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าเรามี Service มากมายเหลือเกินที่ทุกคนอยากใช้ทำไมถึงมีบริษัทเราทาง AWS ทำไมถึงได้มี หลาย tools ขึ้นมา เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยต้องการจะใช้ Data ในหลายรูปแบบ แล้วเวลาที่ต้องการจะใช้ Data ในหลายรูปแบบเนี่ยเขาก็อยากจะเลือก tools ที่เขาสามารถใช้งานได้ง่าย หรือว่าเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพเร็วนะครับ เพราะนั้นเราจะพยายามที่จะให้ tools ทุกอย่างที่ทุกคนอยากใช้มีอยู่บนแพลตฟอร์มของ AWS นะครับ แล้วก็เรื่อง integration นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าการที่จะสร้างโปรเจกต์เพื่อที่จะ innovate นะครับหรือว่าจะสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทางเดียวนะครับมันเป็นทางไปจาก Data แล้วก็เพิ่ม Insight เข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าสังคมหรือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยมีความคิดยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่เรา Insight ที่เรา provide ออกไปนะครับแล้วก็จะต้องดึงข้อมูลนั้นกลับเข้ามา เพื่อที่จะให้ close loop ของการพัฒนา เพื่อเราจะได้เข้าใจว่า tools ที่ลูกค้าต้องการ tools ที่ทำให้คนสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยจำเป็นจะต้องดีไซน์เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเรื่องของการ integration เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากครับ แล้วเรื่องที่สามนะครับเรื่อง governance ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับส่วนมากก็จะเพิ่มขึ้นจากเรื่องของ security เป็นเป็นตัวกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง machine learning เรื่อง เอ ไอ หรือว่าการสร้าง data analytics หรือว่า insight ขึ้นมา สิ่งแรกก็คือว่า Data ที่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องเชื่อว่าจาก Data Source สามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็ comply กับ security policy ขององค์กรที่มีอยู่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากที่เราจะเข้าใจถึงเรื่อง data life cycle ต้องการ data ใหม่ data เก่านะครับ master data การควบคุมส่วนพวกนี้เป็นเรื่องขององค์กรที่จะต้องเข้าใจถึงว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะควบคุมได้มากถึงขนาดไหน AWS จะพยายามแนะนำนะครับว่าการที่จะสร้าง Data ในองค์กรที่ช่วยเหลือเรื่อง Security ได้เนี่ยแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้ Data ได้เนี่ยจะต้องใช้ tools แบบไหนนะครับเราก็จะเป็น enabler ส่วนนั้นด้วย แล้วก็เรื่อง Data นะครับจบแค่นี้เราก็มาถึงส่วนที่สองนะครับก็จะคุยกันถึงเรื่องที่เป็นเรื่องที่ผมคุยทุกวันนะครับเป็นเรื่องที่ผมคุยกับกับลูกค้าอยู่ทุกวันช่วงนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เข้าใจแล้วว่า เอ ไอ เนี่ยมันเป็นมันสำคัญนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเรื่องเพราะว่า ChatGPT ออกมาทำให้ทุกคนต้องการจะรู้รู้กันมากขึ้นว่า เอ ไอ กับ Machine Learning นี่มันเป็นยังไง แต่สิ่งที่อยากจะให้เข้าใจก็คือว่า generative เอ ไอ นะครับอย่างพวก conversational เอ ไอ เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ Deep Learning ซึ่ง AWS ได้ใช้ได้สร้าง Deep Learning Machine Learning แล้วก็ได้ใช้อยู่ใน Amazon dot com มาเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่มันก็เป็นโมเดล เราบอกว่าเป็น large language model เป็น แอล แอล เอ็ม มันก็คือโมเดลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น foundation models AWS ก็มี stance ของของเรานะครับ ที่จะคิดถึงกับเรื่องการที่จะทำยังไงให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ generative เอ ไอ อยู่ในการ innovation ขององค์กรนะครับ สิ่งที่ผมได้ได้ยินจากลูกค้านะครับว่าเขาต้องการที่ให้ AWS ช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยนะครับก็มีอยู่ สาม อย่างนะครับที่สำคัญมาก เรื่องแรกก็คืออยากให้ใช้งานได้สะดวกมาก แล้วก็อยากทดลอง เพราะว่ามันไม่ใช่กันอยู่ที่ว่ามันจะมี เอ ไอ ตัวเดียวที่จะควบคุมทั้งโลกเป็นไปไม่ได้นะครับ Generative เอ ไอ ก็เป็นส่วนหนึ่ง Traditional เอ ไอ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขาอยากจะใช้ทุกอย่างแล้วเอามาประกอบกันให้ได้แล้วก็ลองทดลองเพื่อที่จะใช้สิ่งที่ ทำอุปกรณ์หรือว่าทำแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ลูกค้า ของ AWS เนี่ย เรียกร้องอย่างมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ราคานะครับ เพราะว่า AWS เนี่ยมาจาก retail ราคามันไปทางเดียวนะครับ คือทางลงไม่ใช่ทางขึ้นนะครับ เพราะนั้นทุกอย่างที่ AWS provide ขึ้นมา เราพยายามจะให้เป็น cost effective แล้วก็สามารถจะเลือกใช้ได้อย่าง สมควรกับโจทย์ที่เรามีนะครับ และสิ่งสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือเรื่องของ ทำยังไงที่จะ test แล้วก็ได้ประโยชน์ได้ insight แล้วก็ drive revenue ได้อย่างเร็วขึ้นใน market นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ลูกค้าสนใจมากว่าเขาอยากจะสร้างแอปพลิเคชันอยากจะสร้างแล้วก็ test ได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะได้ drive business เค พี ไอ นะครับอยู่ใน จากองค์กรแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้านะครับช่วงนี้ก็เป็น สาม อย่างนะครับที่สำคัญมากที่ลูกค้าได้สนใจกับเรา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ point ออกไปตรงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรื่องนี้ก็ผมก็ชอบคุยมาก เพราะว่า อย่างที่ ChatGPT ออกมาทุกคนก็เรียก ChatGPT ว่าเป็นทุกอย่างที่เป็น generative เอ ไอ ก็ตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ ChatGPT ไปแล้วนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย generative เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่ จี พี ที โฟร์ อย่างเดียวนะครับ AWS partner กับ Anthropic นะครับ แล้วเราก็มี โมเดล ของ Anthropic Claude นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น performance พอๆกับ จี พี ที โฟร์ นะครับ แล้วเราก็ยังคุยกับ Jurassic วันนะครับ มาจาก เอ ไอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ถึง Meta นะครับ ออกมาเป็นมี Llama ทู ออกมา เราก็ช่วยเหลือให้ Meta ได้ monetize Llama ทู บนแพลตฟอร์มของ AWS ด้วย แต่ว่าการที่มีของมากมายอย่างนี้ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับว่าทำยังไงดีผมไม่รู้ว่าจะเลือกใช้โมเดลตัวไหน โมเดลตัวใหญ่โมเดลตัวเล็กนะครับ อย่างที่คุณชัยได้พูดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พอถึงเวลาอย่างที่ผมเห็นเหมือนกันนะครับ คือ Market ในอย่างในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาก็สนใจเรื่อง ChatGPT กันอย่างมากมาย แต่พอตอนหลังขึ้นมาก็บอกว่าอยากได้โมเดลเล็ก ๆ ซึ่งเราสามารถเอาไฟ fine-tune ได้ อยากให้แชทบอทพูดเหมือนกับเป็นพนักงานของบริษัทตัวเอง แต่ว่าโมเดลที่มีพารามิเตอร์เป็นล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยไป fine-tune ก็เสียเงิน ไม่สามารถจะทำให้ให้มีเงินไปลงทุนได้ อยากได้โมเดลตัวเล็ก ๆ ที่พอพูดภาษากันได้โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ยัง หวังว่าในในในกราฟนี้นะครับ ถ้ามี ไทย จี พี ที หรือว่ามีโมเดลตัวอื่นที่เป็นภาษาไทย แล้วก็เป็นคนไทยนะครับสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเนี่ยถ้าจะทำโมเดลเรื่องภาษาไทยเนี่ยต้องเป็นโมเดลเป็น national model ของเรา ตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก แล้ว AWS ต้องการที่จะเป็น marketplace ของโมเดลทุกอย่างนะครับ เราไม่ได้มีโมเดลอันเดียวที่เราจะไป push เพื่อที่จะบอกว่าโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่จะจะครองโลก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ Generative เอ ไอ นะครับเป็นแค่ตัวที่จะช่วยเหลือให้ use case เนี่ยมันสามารถใช้งานได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ แต่ว่า Generative เอ ไอ เองอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำงาน ที่นอกเหนือไปกว่าพวกแชทบอทได้ นะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องการจะเข้าใจอย่างเรื่อง personalization อย่างเรื่องการเข้าใจ credit score ของลูกค้า พวกนี้ก็ยังจะจำเป็นจะต้องมี traditional เอ ไอ เพราะฉะนั้น AWS เนี่ยนะครับเรามี เอ ไอ ที่สามารถจะจับมาใช้ได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาที่มา train อย่าง เอ ไอ ที่เกี่ยวกับเรื่อง computer vision หรือว่าเรื่อง text to speech speech to text ตรงนี้นะครับ สามารถที่ใครที่สร้างขึ้นมาผลสุดท้ายเราต้องการโมเดลที่มีมี accuracy นะครับที่จะเอามาช่วยเหลือ กับ generative เอ ไอ ได้ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะ test เราต้องการจะมีอุปกรณ์ที่เอาเข้ามาช่วยเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันได้ AWS ต้องการที่จะให้อุปกรณ์พวกนี้ให้กับทุกท่านที่ต้องการจะผลิต AWS ที่ต้องการจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาเองนะครับ สุดท้ายนะครับที่อยากจะบอกก็คือว่า AWS เนี่ยต้องการที่จะช่วยคนที่อยากจะสร้างแอปพลิเคชันสำหรับบริษัทตัวเองนะครับ โดยที่จะเอาโมเดลจากตรงไหนมาก็ได้ จะเป็น Open Source จะเป็น Proprietary ตรงนั้นเราก็ไม่สนใจนะครับ แต่ว่าทุกอย่างที่อยู่รอบๆ รวมทั้งเรื่อง Data รวมทั้งเรื่อง tool อันอื่นเนี่ยมันจะมารวมตัวกันขึ้น เพื่อที่จะสร้างแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะทดลองกับ Market ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาถูกครับ โอเคครับ ผมก็ไม่รู้ว่าภาษาไทย <laughs> ได้ได้ ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า คงไม่ถึงนะครับ คงประมาณสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ทุกคนได้มาฟัง แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีคุยเรื่อง เอ ไอ กันอีกอีกรอบหนึ่งทางนู้นนะครับ ขอให้ทุกคนได้มาชมว่า AWS เนี่ยได้ทำเรื่องเกี่ยวกับ Generative เอ ไอ ยังไงได้อีก session นึงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเวทีช่วงนี้นะคะ เผื่อว่าแขกผู้มีเกียรติจะมีข้อซักถามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ ดรชมชนากลางเวทีได้เลยนะคะ
ตรงกลางได้เลยครับ พอดีผมได้รับคำถามมาจากทางบ้านนะครับ เป็นคำถามที่
ค่ะ
ถึงขั้น อืม จะตอบยังไงดี คืออย่างนี้ครับ คือ AWS เนี่ยเราเอ่อขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นระบบ Cloud Service ที่ครอบคลุมแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก แต่ตอนนี้นะครับพอเป็นหน่วยงานภาครัฐ มาแชร์ข้อมูลกันปุ๊บเนี่ยเราต้องการ Foundation Service ที่มันใหญ่จริง ๆ ทีนี้ AWS เนี่ยครับเอ่อมีแผนการดำเนินการยังไง หรือคิดว่ายังไงครับ ที่จะสามารถจัดการรองรับกับการแชร์ข้อมูลขนาดยักษ์แบบนี้ได้ครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ผมว่าเป็นเป้าหมายนะครับ เพราะว่า Data ที่ เข้ามาเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น การที่เราสามารถใช้ เอ ไอ ในปัจจุบันได้เนี่ยเพราะว่าเราสามารถใช้ Data ในระดับที่เป็นเพตาไบต์ได้นะครับ Cloud กับ เอ ไอ ถ้าได้ดูกันนะครับการหลังจากที่ Cloud เพิ่มขึ้นมาในในตลาดทำให้พัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ แล้วก็เรื่อง Data เนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส ชัวร์แน่นอนนะครับว่าเราจะมาสร้างประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับทุกท่านนะครับขอให้ส่งคำถามมาเยอะๆนะครับ
ครับผมมีอีกหนึ่งคำถามเล็กๆครับคือถ้าเกิดว่าหน่วยงาน
ค่ะ
ไหนนะครับสนใจแล้วก็อยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยครับหรืออยากไปลองเล่น เอ ดับเบิลยู เอส ด้วยนะครับจะต้องเข้าไปยังไงครับหรือว่ามี Public Use Case อะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เรามี Public Use Case หลายอย่างนะครับที่อยู่ใน เอ ดับเบิลยู เอส เว็บไซต์นะครับก็ไปเช็คดูกันตรงนั้นได้ แล้วก็ทุกคนที่ อย่างผมเองนะครับก็มี เอ ดับเบิลยู เอส Account ของบริษัทใช้ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาที่อยากจะทำอะไรเล่นเองเนี่ยผมก็มี เอ ดับเบิลยู เอส Account ของตัวเองอยู่ที่บ้านด้วย ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถ register ได้ฟรีนะครับ แล้วก็ในหลังจากที่ได้เขาใหม่ขึ้นมานี่ สิบสอง เดือนนะครับ มีบางส่วนที่สามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง เสียเงินนะครับ แล้วก็การเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนด้วยการใช้มือของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เราอยากจะลองใช้ดูนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส ก็มีพวก asset อยู่ในเว็บไซต์นะครับ มี sample มี sample code มี blog post ที่เราสามารถช่วยแนะนำให้ทุกท่านได้ไปเรียนเรียนรู้ได้ครับ
ครับผม get your hands dirty นะครับก็คือถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้นะครับต้องลองมือเปื้อนดูบ้างครับแล้วจะสนุกกับมันครับครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณดรชมชนาตรีวัย
ค่ะ
Head of เอ ไอ and Machine Learning ASEAN จาก เอ ดับเบิลยูเอส
ยัง
นะครับ
ยังไม่หมดค่ะ
อ๋อยังไม่หมดอีกมีอีกหนึ่งคำถามอีก
เห็นไหมคะเทคโนโลยีข้อมูลนะคะ
ตายแล้ว มาไวมาก
ยังมายังมาไวนะคะ
เราว่าเราก็อัปเดตเลยนะมีคนอัปเดตกว่าเรา
มีคำถามค่ะว่าความท้าทายค่ะของการที่ประเทศจะมี แอล แอล เอ็ม ของตนเองได้ ในมุมมองของ เอ ดับเบิลยู เอส เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ขอบคุณมากนะครับที่ที่ถามถามตรงนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมคุยกับเวลาไปทุกประเทศจะคุยกับทุกคนนะครับไปไปมาเลเซีย คุยกับเปโตรนาสคุยกับแม็กซิส เรื่องที่จะเป็นเรื่องที่ออกมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ ถึงเป็นอินโดนีเซียเป็นเวียดนามก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมดีใจมากที่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้กำลังคิดว่าอยากจะได้โมเดลขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือให้ดู market ที่อย่างญี่ปุ่นหรือว่าอย่าง เกาหลีนะครับ ซึ่งเขามีภาษาที่เขาจำเป็นจะต้องสร้างโมเดลของตัวเองขึ้นมา ภาษาไทยก็เหมือนกันนะครับ ความสำคัญอยู่ตรงนั้น แล้วทุกคนจะต้องเข้าใจว่าคนที่จะสามารถ evaluation ภาษาได้ก็คือต้องเป็นคนไทยเท่านั้นนะครับนั่นเป็นข้อแรก ข้อที่สองก็คือ ทุกคนที่อยากจะใช้โมเดลเนี่ยจะหาโมเดลที่ถูกต้องกับที่ตัวเองอยากต้องการจะหาได้ ตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการที่จะ แจกโมเดลให้ทุกคนได้ test กันนะครับ ซึ่ง เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับประเทศไทยให้ได้มีโอกาสที่ได้เอาโมเดลพวกนี้ออกมาขยายเพื่อให้หลายคนได้ได้ใช้นะครับ ตรงนี้เป็นข้อที่สำคัญมากที่สุด แล้วผมคิดว่า เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือว่าเราต้องมี national model นะครับ อันนี้เป็นทุกอย่างที่ผมไปทุกประเทศ ผมจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องประจำเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าบริษัทต่างชาติจะเข้ามาแล้วบอกว่าโมเดลของเราเนี่ยพูดภาษาดีกว่าภาษาของคุณที่คุณพูดกันอยู่ และสิ่งที่ตามมาจากนั้นก็คือเรื่อง prompt engineering นะครับ ถ้าคุณไทยภาษาไทยไม่ได้ คุณจะ prompt engineer โมเดลภาษาไทยได้ยังไง ไม่ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย เพราะนั้นนอกจากการพัฒนาเรื่องโมเดลแล้วนะครับ เราจะต้อง educate ทุกคนให้เข้าใจและสามารถใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์ครับ เพราะว่า prompt engineer ได้พูดภาษาไทยได้ทำได้ทุกคนนะครับ และนี่เป็นทางที่จะเราจะพัฒนาเทคโนโลยีได้เร็วที่สุด แล้วพวก large language model เนี่ยจะเป็น enabler ของส่วนนั้นได้ครับ
ค่ะ ต้องขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ เพื่อขอบพระคุณดรชมชนาตรีวัยค่ะ Head of เอ
ครับ ผม
ไอ Machine Learning ASEAN จาก AWS ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ